สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มากับวงล้อหรรษานะคะ ก็มีวงแหวนมาให้ด้วยกันสองวงนะ มียูนิคอร์นกับอีกอันนึงเป็นกระเรียนขนครามนะคะ ไอ้สองวงนี้เนี่ยสำคัญไหมจำเป็นไหมที่จะต้องเปิด เดี๋ยวไปดูเรื่องของผลของแหวนกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้นะคะ เริ่มที่ม้ายูนิคอร์นของเรา ยูนิคอร์นเนี่ยมันช่วยเรื่องหลังจากฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับลูกทีมครบสิบแต้ม จะได้รับคำอธิษฐานแสงศักดิ์สิทธิ์ให้กับเพื่อนสายโจมตีค้อนกับว่องไวสองรอบ แล้วทำให้ damage ท้ายสุดของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีมาก จริงๆก็ควรได้นะคะ ให้ตีง่ายแหวนวงนี้ควรใส่ให้กับม้าน้ำ ถ้าเป็นทีมตีกระดูกนะ เนื่องจากปัจจุบันม้าน้ำก็สามารถดึงได้สองครั้งแล้ว ทุกครั้งที่ม้าน้ำดึงเนี่ยจะให้สอง gauge ม้าน้ำเบิ้ลสองรอบ แปลว่ามันให้สี่ gauge ดึงตัวละครเพียงแค่ สองสาม ตัวก็ได้ครบแล้วอะ่ะ เออ ฉะนั้นคือกว่าจะวน loop ครบทั้งทีมกว่าจะครบ step อะพี่เสือก็บันทึกได้ตัวละครอื่นๆที่แบบพร้อมที่จะทำ damage ใน turn แรก ก็ทำได้แบบภายในสอง turn แรกก็คือแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครไปถึงได้ก็ควรไปนะคะ ไม่ต้องห่วงทุกคนสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อย ก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงได้นะคะ แต่ฝ่ายสายฟรีแบบฟรีจ๋าๆเลยอะไปไม่ได้ อันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าฟรีจ๋าๆเลยอะไปอาจจะไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวคำนวณให้ฟัง ก่อนไปคำนวณเดี๋ยวเอาอีกแหวนหนึ่งก่อน อีกวงหนึ่งนะคะก็คือกระเรียนขนคราม กระเรียนขนครามเนี่ยก็คือจะทำให้ในรอบจะอัปเกรดแถบลงมือของฝ่ายตนเอง แล้วฝ่ายตนเองจะทำการรักษาด้วย ซึ่งจะได้รับกระเรียนขนสีฟ้าเนี่ยสูงสุดหนึ่งชั้นต่อหนึ่งรอบ ซ้อนทับสูงสุดได้หกชั้น และจะได้ damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หก ห้า เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแหวนวงนี้นะคะ ควรใส่ให้กับน้องมังกรขาว สำหรับตีกระดูกเหมือนกันนะ น้องมังกรขาวเนี่ยปกติแล้วเราจะใส่เป็นแหวนเสียงกวางวงนี้นะคะ ซึ่งวงนี้จริงๆแล้วมันอัพได้ถึง สองร้อยเค นะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูว่ากระเรียนกับเสียงกวางมันต่างกันยังไงนะคะ ตัวกระเรียนเมื่อกี้ที่เราบอกเนี่ยมันทับซ้อนได้สูงสุด หก ชั้นใช่ไหม หก ชั้น ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วเนี่ยได้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน้องมังกรเนี่ย หก ชั้นก็แปลว่าน้องมีการดึงตัวละคร หก ครั้ง หก รอบ นั่นแปลว่าถ้าน้องดึงแค่หกรอบ น้องได้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูวันนี้กัน เสียงกวางเนี่ยทำให้ก่อน ห้า turn ของเพื่อน ห้า turn ของเพื่อน damage สูงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราถือว่ามันเป็นสมมติว่าปิ่มสุดเลยนะ ปิ่มสุดที่ สองร้อย เออ ที่ สองแสน ปี ทำ damage สูงขึ้น สิบแปด หลังจากนั้นถึงจะเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่ ซึ่งอันเนี้ย ห้า ครั้งก็คือน้องมังกรดึง ห้ารอบได้แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับอันนี้น้องมังกรดึง หก รอบได้ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเห็นชัดเลยว่ากระเรียนอันใหม่อ่ะมันดีกว่าเสียงกวาง เพียงแค่วงเดียวด้วยนะ แค่แค่ห้าหมื่นปีได้แล้ว ห้าหมื่นปีเท่านั้น อันเนี้ยเสียงกวางถ้าเทียบคนที่ทำเหมือนเราอย่างเงี้ย สมมุติว่าทำได้แค่แสนปีอ่ะ ได้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วหลังจากนั้นก็ได้แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง สามสิบ ด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้น เออตัวกระเรียนขนครามเนี้ย ถ้าได้มาแค่วงเดียวอ่ะ ก็คือคุ้มแล้ว ต่อไปนะคะสำหรับอันนี้หน้าตาวงล้อนี้ทั้งหมดนะคะ ว่าเราจะได้ไหมสายฟรีหาได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย สายฟรีนะคะได้จากรายวันนะ มีให้อยู่ทั้งหมด ห้า อัน ห้า อันตรงนี้ อันละ แปดสิบ เหรียญนะคะ ซึ่งก็เป็น active รายวันปกติเลยทำให้มันครบนะ หนึ่งวันเนี่ยจะได้เท่ากับ สี่ร้อย เหรียญ สี่ร้อย เหรียญสำหรับสายฟรี แล้วมีกิจกรรมทั้งหมด ห้า วัน สี่ ห้า ยี่สิบ เท่ากับ สองพัน เหรียญ สองพัน เหรียญเนี่ย สุ่มครั้งละ ห้าสิบ เราจะได้ทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง แปลว่า สี่สิบ ครั้งเราได้แน่ๆอ่ะ คือ สอง อย่างนี้ แต่ม้ายูนิคอร์นเราไปไม่ถึง แต่วงล้อเนี้ยของทั้งหมดในหน้าหนึ่งอ่ะ ก็มีอยู่ ห้าสิบ อย่างเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็คือแปลว่าถ้าเราสุ่ม ห้าสิบ ครั้ง ได้ม้ายูนิคอร์นแน่นอน หนึ่งวง แล้วก็จะได้กระเรียนแน่นอน สาม วงเช่นเดียวกัน ด้วยการเพียงแค่ไปซื้อ สิบเก้า บาท อ้าว อยู่ไหน <laughs> อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ซื้อไปแล้วนะคะ วันนี้มันจะได้ร้อยเหรียญนะ พอเราซื้อร้อยเหรียญเนี่ยก็คือ ห้า วันเท่ากับ ห้าร้อย เหรียญ รวมแล้ว total ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญใช่ไหม สองพันห้าร้อย เหรียญหาร ห้าสิบ หาร ห้าสิบ ต่อเหรียญที่เราต้องกดเปิดอ่ะ เออ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ ครั้งพอดีเป๊ะ ห้าสิบ ครั้งพอดีเป๊ะ แล้วก็จะได้ไม้ยูนิคอร์นมาหนึ่งวง พร้อมกับได้กระเรียนมาสามวงนะคะ จบปึ้ง อันนี้คือสำหรับคนที่แบบสายเติมน้อยน้อยจริงๆนะ เอาแบบแค่นี้เลยพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่อยากเสีย สิบเก้า บาทรายวัน เราก็สามารถซื้อแพ็คเพชรก็ได้ มีร้านเพชรนะคะ แล้วก็เข้าซื้อกิจกรรมรายวัน แพ็คเพชรเนี่ยจะใช้ สองร้อย เพชร ห้า วันก็เท่ากับ หนึ่งพัน เพชร งบนี้คือ หนึ่งพัน เพชรนะคะ แล้ว หนึ่งพัน เพชรนี้ได้มากกว่า ร้อย เหรียญอีกนะ ได้ สามร้อย เหรียญ แต่เราจะแยกออกมาเป็น สอง ส่วนนะคะ สามร้อย เหรียญเนี่ย คูณ ห้า วันจะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เราจะแบ่ง ห้าร้อย ออกมา ไปอยู่ในวันที่วันที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าอยู่ในหน้าแรกแล้วกันนะ ห้าร้อย เหรียญนี้ไปอยู่ในหน้าหนึ่งนะคะ หน้าหนึ่งก็จะกลายเป็น สองพันห้าร้อย เหรียญเท่าเดิม แล้วเราก็จะได้สุ่มทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง อืม เราก็จะได้เหมาหมดเลย คราวนี้เราก็จะเหลือนะคะ เราจะเหลือเหรียญอยู่อีก หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญนี้เป็นยังไงต่อ ไปดูหน้าสองกันเลยค่ะ หน้าแรกเราสุ่มเสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิดเป็นหน้าสองแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงกลางเนี่ยจะเปลี่ยนจากกระเรียนเนี่ยเป็นม้ายูนิคอร์นแทน หน้าตานี้ทั้งหมดก็เอามั่นใจจริงๆว่าเราไปไม่ถึงเหมาหมดนี้แน่นอนนะคะ แต่นี้สำหรับคนที่มีแต้ม หนึ่งพัน เหรียญจากครั้งที่แล้วมานะ แต้ม หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย มันก็จะใช้ได้อยู่ที่สุ่มรับ สิบ ครั้งตรงนี้นะคะ แต่มันจะใช้ครั้งละ แปดสิบ แทนนะ มันก็ใช้ทั้งหมด แปดร้อย เหรียญ แล้วเราก็จะเหลือเศษอยู่ สองร้อย เศษ สองร้อย นี้ก็เปิดได้อีก สอง ครั้ง แล้วก็จะเหลือเศษอีก สี่สิบ ซึ่งไอเศษนี้ก็คงจะต้องดองมันอย่างนั้นต่อไป ถ้าไม่มีแพ็คขายเหรียญต่างหากมานะคะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ เราก็ต้องไปเสียเงินซื้อแพ็คอื่นอีกอ่ะ มันก็จะแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ทุกคน ฉะนั้นงบเอาเท่านี้ก็พอ สองร้อย เพชรกับ สิบเก้า บาท อืม อ่ะ แต่ถ้าเผื่อเพิ่มเติมใครอยากจะซื้อก็มี อ่ะ หกสิบเก้า บาทเนี่ย ได้อีก สามร้อย เห็นป่ะ มันก็เป็นเศษ สี่สิบ อยู่ดีอะไรอย่างนี้ มีอะไรอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทได้ หกร้อย อันนี้ได้ หนึ่งพัน อย่างเงี้ย เออ มันก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ลองดูอันนี้ หกร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบ ถ้าหาร แปดสิบ มันจะได้พอดีไหม มันจะลงตัวปะเอ้ย อันนี้ลงตัวนะทุกคน หกร้อยสี่สิบ หาร แปดสิบ ลงตัวพอดีเป๊ะ แต้มศูนย์ เหรียญศูนย์ แต่ก็ต้องเสียเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท อ่า ฉันแอบหวั่นไหวเลย ยังไงก็ลองดูกันละกันนะคะว่าใครอยากจะไปแค่ที่เท่าไหร่ ไหวแค่ตรงไหนก็เอาแค่ตามนั้นแหละเนาะ ทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่องนะคะทุกคนก็คือในกิลด์ของเราเนี่ย ไอ ดี ของเพื่อนเราเองเนี่ยแหละ อันนี้เป็นเพื่อนเราเลยแบบเพื่อนจริงๆเลยในชีวิตจริงนี่นะคะ พอดีว่าเช่นเดิมค่ะ ช่วงนี้เขาก็งานเยอะมากเพิ่งเปลี่ยนงานนะคะ ก็เลยยังแบบไม่มีเวลามาเล่นเลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคน ทุกวันนี้เรายังเล่นให้เพื่อนคนนี้เหมือนเดิม ลงกิจกรรมทุกอย่างเหมือนเดิม กิจกรรมถังซานไม่ต้องห่วง ถังซานเทพสมุทรเราลงให้หมดเลย เราจัดการให้หมดเลยทุกอย่าง ของในตัวทั้งหมดก็บางอย่างมีการอัพแล้ว บางอย่างยังไม่ได้อัพนะคะ แต่ส่วน ส่วนใหญ่ก็คืออัพไปให้บ้างแล้ว แล้วก็เอ่อเรื่องของในตัวอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำการไลฟ์วันเสาร์เนี่ยทีเดียวเลย ใครที่สนใจตัวละครตัวนี้ อยากจะดูของข้างในว่าแบบเฮ้ยพี่อะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถามพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ งบตัวละครตัวนี้เราตั้งอยู่ที่ประมาณ ถ้าขายต่อนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน เออ ก็ถ้าใครสนใจก็พรุ่งนี้เข้ามาชมในไลฟ์นะคะ เดี๋ยวจะได้บอกทีเดียวไปเลย คิดว่าน่าจะไม่ได้มีการอัดคลิปแยกออกมานะ คิดว่านะคะ เดี๋ยวอาจจะได้ปิดดิวไปเลย แต่ถ้าหากว่าขายถ้าหากว่าขายพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ได้ เดี๋ยวเราอาจจะทำการคลิปแยกออกมาให้เพื่อให้คนแบบเมนใต้คลิป หรือว่าได้มีการติดต่อทาง Line Official ของเรามาเพื่อติดต่อซื้อ ไอ ดี อันนี้นะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ละจ้ะ ไปแล้วนะ แล้วไว้ค่อยเจอกันวันเสาร์พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์มันจะมีอะไรมาใหม่บ้างอีกอย่างหนึ่งด้วยแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารอดูพร้อมกันนะ ไปแล้ว บาย